อ้าวสวัสดีเด็กๆตอนนี้ฉันปวดหัวมากเลยคิดจนหัวฟูแล้วเพราะตอนนี้ฉันกำลังทดลองวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับเรื่องการรับน้ำหนักอยู่ เฮ้ยปวดหัวมากๆเลย เด็กๆทั้งหลายเด็กๆรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะการรับน้ำหนักเนี่ยสามารถใช้อุปกรณ์ที่อยู่บนโต๊ะได้ตั้งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนังสืออันนี้ เชือกอันนี้ เป็นไม้อันนี้ หรือว่าเป็นดินน้ำมันก็สามารถที่จะมารับทำคานน้ำหนักได้ทั้งนั้น แต่เอ๊ะอุปกรณ์แค่สี่ชิ้นนี้เท่านั้นเหรอที่จะสามารถทำได้ อืมมีอย่างอื่นไหมนะ อ๋อ นี่ไง กระดาษแผ่นบางๆแค่แผ่นเดียวนี่แหละอ่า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 ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะว่าเจ้ากระดาษแผ่นแค่นี้สามารถทำมาเป็นคานรับน้ำหนักได้ ดีละเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ฉันจะให้โจทย์เด็กๆเลยกันแล้วกัน ให้เด็กๆทุกคน ทำคานรับน้ำหนักโดยที่ใช้กระดาษแผ่นนี้มาเป็นคาน แล้วต้องวาง แก้วน้ำพลาสติกที่ ใส่น้ำ ไว้บนคานนี้ให้ได้ด้วยเอาละสิลองคิดดูซิว่าจะทำยังไงแต่เดี๋ยวก่อน ฉันมีอุปกรณ์ที่จะเป็นตัวช่วยให้เด็กๆสามารถใช้ได้เพียงแค่ สองชิ้นเท่านั้น ลองคิดดูแล้วกันอ่ะใบให้ทั้งหน่อย โอ้ยวันนี้อากาศร้อนมากเลย โอ้ยร้อนจริงๆเลยทำยังไงดีล่ะเนี่ยลองคิดดูนะว่าจะทำยังไงกันเด็กๆทั้งหลาย